เรื่อง จิตในช่วงการกระทำกาละคือแบบช่วงที่ตายอะครับ
อืม
จิตที่เราคิดจิตสุดท้ายมันจะส่งผลต่อชาติถัดไปเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
ก็ใช่ถ้าเรายึดมั่นจิตตรงนั้น ถ้าตรงนั้นเนี่ย ถึงความ ถึงทับจับฉวย เต็มที่แล้วเนี่ย สัตว์ก็จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป คือเมล็ดพืชที่เปรียบเหมือนวิญญาณเนี่ยตกในผืนนาใดเนี่ย ตกในผืนนานี้มันจะไปงอกในผืนนานี้ได้ไหม ไม่ได้มันตกผืนนาไหนมันต้องงอกผืนนานั้น ดังนั้นถ้าตกผืนนาเลวก็ต้องงอกในผืนนาเลว ตกในผืนนาปานกลางก็ต้องงอกในผืนนาปานกลาง ผืนนาปานกลางก็คือผู้ที่ทำสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ได้อ่ะแล้วก็ทำได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้ก็แสดงว่า ไม่มีทางไปเป็นพรหมกายิกาอาภัสสระไม่มีทาง ธาตุปราณีต ก็คือผู้ที่ต้องทำสมาธิระดับอารูปได้แล้วก็ทำได้ไหมล่ะ ไม่ได้ก็ไปอยู่ธาตุปราณีตไม่ได้ ดังนั้นก็เหลือธาตุเดียวคือธาตุอันซาม ธาตุอันซามก็แบ่งสองกลุ่ม กลุ่มมนุษย์เทวดากับกลุ่มทุกขติ นะ กลุ่มมนุษย์เทวดาก็คือพวกที่ มีอารมณ์เป็นกุศลกรรมบถสิบ กลุ่มทุกขติก็คือผู้ที่มีอารมณ์อยู่ในกรอบอกุศลกรรมบถสิบ มันก็อยู่ที่เขาคิดอะไรขณะนั้น คิดอยู่ในกรอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิไหม อยู่ในกรอบนี้นั่นคือ กลุ่มอกุศล ซึ่งคือผืนนาผืนนาเลวในส่วนอกุศลนะ ซึ่งจะทำให้คติสามอย่างปรากฏพระเจ้าบอกคือ นรกกำเนิดฉันและเปรตวิสัย ดังนั้นไม่มีผู้ใดสั่งให้เขาไปแต่ตัณหาคือความอยาก เป็นตัวนำพาเขาไปเองภวะตัณหา ทุกคนมีภวะตัณหามีกามตัณหา นะ ดังนั้นตัณหานี้จะเป็นตัวพาไป ภวะแปลว่าภพตัณหาคือความอยากความอยากในการสร้างภพ เรานั่งอยู่ขณะนี้เราก็มีความอยากในการสร้างภพอยู่ตลอด เพราะมันติดมาตลอดสังสารวัฏ เรานั่งอยู่นี้เราก็นั่งคิดโน่นคิดนี่คิดโน่นคิดนี่หลุดไปคิดอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอน สัตว์ทั้งหลายคิดตลอด และหาหาวิธีที่จะหยุดคิดไม่เป็น เพราะไม่มีผู้ใดมาสอน เออจะหยุดคิดยังไงจะรู้การทำงานของ รูปนามได้อย่างไรจิตมโนวิญญาณทำงานกันอย่างไร นะกับรูปนาม นะไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้ แต่เขารู้ทุกเรื่องนะเขาฉลาดนะเขาจบตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์ฉลาดแต่ไม่ ไม่รอบรู้เรื่องของตนเอง ตามความเป็นจริง คนพวกนี้ก็จะก้าวล่วงพ้นจากความทุกข์ไปไม่ได้ นะมันเป็นอย่างนี้ อ่าเชิญ
กับนมัสการพระอาจารย์
อ่า
เอ่อ ก็ผมขอเรียนถามเกี่ยวกับที่น้องที่ถามเมื่อกี้เนี่ยนะฮะต่อ จะมั่นใจได้อย่างไรว่าจิตจะไม่ไปผูกอยู่กับอกุศลเช่นเกิดจากการเจ็บปวดในเวลาจะตายอย่างเงี้ย
อืม
จิตมันก็อาจจะทรมานหรือว่า อาจจะนึกถึงคำด่าหรือว่าอาจจะนึกถึง
อืม อืม
อกุศลเงี้ย มันก็จะไป ในภูมิที่ไม่ดีได้เราจะแก้ยังไงฮะแบบนี้
อืม แก้ด้วยการต้องขวนขวายเป็นอริยบุคคลไง ดังนั้นถ้าคนคนนั้นยังยืนยันในความเป็นปุถุชนเนี่ยไม่มีอะไรแก้ได้เลย หรือเขามีธรรมที่ พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่า จะเป็นปุถุชนที่มีโอกาสบรรลุธรรมในภพหน้าอันเนี้ยก็ยังพอได้ หรือ มีข้อธรรมที่แสดงถึงการ เป็นอริยบุคคลในโอกาสต่อไปอย่างเช่นการให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต คุณจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังนะแต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอริยบุคคลขั้นใด แต่หลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วคุณจะเป็นอนาคามีถ้าเรามีข้อธรรมอันเนี้ยที่โอเควันนี้เรายังเป็นปุถุชนอยู่แต่เรามีข้อธรรมอันนี้ ซึ่งตรงกับที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่า เราจะได้เป็นอนาคามีเราจะได้บรรลุธรรมในภพหน้า นะอย่างเช่นเรา ยังเป็นปุถุชนแต่เรามีการฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนคล่องปากจนขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ อันนี้เราก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง ดังนั้นเวทนาที่เกิดขึ้นในขณะตายเนี่ย ซึ่งพวกเราทุกคนมีความกังวล นะแน่นอน เราอาจจะถูกรถชนตายอาจจะถูก นะ อุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากเราก็คงจะ ดึงจิตออกจากความเจ็บปวดนั้นไม่ไหว นะหรือจิตมันก็จะ แกว่งไปสู่อกุศลในหลายๆเรื่อง แต่ ด้วยการที่คนคนนั้นสร้างเหตุว่าฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองแล้วมีความคล่องปากในคำของพระองค์ขึ้นใจ ในพระธรรมของพระองค์นึกเมื่อไหร่นึกได้ เหมือนเราท่องสูตรคูณเนี่ยนึกเมื่อไหร่นึกได้ตรงเป๊ะ นะไม่มีผิดพลาด และเข้าใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อันเนี้ย พระศาสดาจะเป็นผู้รู้ ว่าคนที่สร้างเหตุแบบเนี้ย ถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง แน่นอนถึงจะแกว่งไปแกว่งมายังไงเนี่ยมันจะแกว่งไปกุศลแน่นอน และแกว่งไปในภพที่เป็นเทวดาแน่นอนซึ่งพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่มองออก ดังนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเราสร้างเหตุ นะเพื่อการบรรลุธรรมในภพหน้า หรือการได้เป็นอริยบุคคล หรือการได้เป็นอริยบุคคลในปัจจุบัน อย่างน้อยขั้นโสดาบันต่ำที่สุด และต่ำสุดๆของโสดาบันก็คือสัทธานุสาลี แค่โยมมีความเชื่อเนี่ยโยมวางความเชื่อผิดๆเนี่ยถามว่าเดือดร้อนใคร วางความเห็นผิดเนี่ยไม่มีใครเดือดร้อนเลยมารเท่านั้นที่เดือดร้อน อกุศลเท่านั้นที่เดือดร้อน กุศลไม่เดือดร้อน โยมเปลี่ยนความเห็นผิดๆแล้วมาเชื่อความเห็นที่ถูกต้อง เป็นความเห็นใคร ไม่ได้เสนอความเห็นใครเลยเสนอความเห็นพระพุทธเจ้า แล้วคุณมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาไหมล่ะ ถ้ามีเอามีแล้วทำไมคุณไม่เชื่อพระพุทธเจ้าอย่างนี้ศรัทธาของคุณจะเป็นศรัทธาที่หยั่งลงมั่นหรือเปล่า เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องหรือไม่ เหมือนเราบอกโอ้เรารักพ่อแม่เราศรัทธาเราเคารพพ่อแม่มากเลยแต่พ่อแม่สอนอะไรไม่เชื่อไม่ฟัง ใช่ไหม เออมันศรัทธาแบบไหนเคารพแบบไหนเชื่อแบบไหน นะ
หมายความว่า ถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยสั่งสมสุตตะ
อืมอืม
แล้วก็แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นอะไรเนี่ย
อืม
แต่ไม่บรรลุอริยะบุคคลเนี่ย
อ่า
มันมีน้ำหนักมากกว่าที่ตอนที่กำลังจะทำกาละแล้วจิตไปนึกถึงอกุศลอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มีน้ำหนักมากกว่าสิเพราะเสพคบมานาน ทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนคุณเสพคบอะไรนิสัยคุณจะเป็นไปตามนั้นจิตจะคล้อยไปตามนั้น
แต่จิต
นะ โยมดูหนังทั้งวันเนี่ยแล้วเย็นไปนั่งสมาธิสิ ฟุ้งกระจายเลย มันคุมไม่อยู่เพราะว่านิสัยโยมทั้งวันน่ะในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันคุ้นเคยอย่างนั้นไง พระเจ้าก็ให้ดูหนึ่งวันในหนึ่งวันเนี่ยคนคนนี้อยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลเป็นส่วนมาก นะจิตมันก็จะคล้อยไปตามนั้นอยู่แล้ว พระเจ้าจึงให้เราสร้างอุปนิสัยใหม่นิสัยฝั่งกุศลใหม่ไง ด้วยการอยู่กับลมหายใจ เป็นนวกรรมกรรมใหม่ที่เราทำได้เราสร้างได้ ไม่ได้มีใครมาสร้างให้เราอะ เราสามารถทำให้คนคนนี้ อยู่กับลมหายใจได้ไหมไม่ได้แต่ตัวเขาทำได้ นะ และตัวเขาก็ทำให้เราไม่ได้ บังคับให้เราอยู่กับลมหายใจ คนคนนี้ก็ทำไม่ได้ นะ แต่เราบังคับเราให้อยู่กับลมเนี่ยได้ มันไม่อยู่เราก็ฝึก ไม่อยู่ก็ฝึกมันก็เป็นขั้นตอนการฝึกฝนไง เพราะอินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันไม่ใช่ทำวันเดียวปุ๊บได้เลยนะอันนั้นบางคนก็เก่งก็อาจจะได้แต่คนไม่เก่งก็ต้องใช้เวลาเดือนเป็นปีห้าปีสิบปีไปก็ไม่เป็นไร แต่เรามาเช็คว่า เรากำลังเดินถูกต้องตามทางพระพุทธเจ้าหรือเปล่า หรือเรากำลังทำความเพียรไปตามความเห็นของใคร อ่า มาเช็คตรงนี้ไง
หมายความว่าการสั่งสมสุตตะอันเนี้ย
อืม
มันต้องมากพออย่างนั้นใช่ไหม
ต้องมากพอ
แล้วแล้ว เมื่อตอนจะทำกาละเนี่ยต้องนึกออกได้ทันที
มันจะนึกออกได้เองเพราะอะไรเพราะพุทธเจ้าบอกถึงขนาดว่าแม้เขามีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ซึ่งโดยปกติเหตุปัจจัยของการมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละจะต้องไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรก อืม แต่อันนี้ไม่ อืมอันนี้หลุดไปเป็นเทวดา อ่ะมันมันดีไหมล่ะใช่ไหม อ่าเนี่ย
ครับผม